หิวข้าวครับใครมีอะไรให้ผมกินมั้งครับรรมิสเตอร์ปเตโหมดแล้วครับ <c oughs> <c oughs> นี่ไงมันจะไปหาอะไรกินกันนี่หว่าใช่ปะโอเคจาก <c oughs> จาก <c oughs> พาร์ทที่แล้วนี่มัน <c oughs> มันใกลงจะไปที่เดลิรี่ครับเซนจอนเดลิรี่ไปหาสเสบียงอาหารครับ <c oughs> แลกกับอะไรวะน้ำมันปะมีเอสลีเดอร์ เมียอดลิเดอร์คู่เลยทุกคนอ่ะมึงถึงจะต้องมาเดินลัดป่าอย่างนี้ไงคาลี่เอ๋วอล์กอินเดย์นี่ผมไม่ทำซับให้นะครับเพราะว่าตอนนี้หน้ายังไม่มันเลยก็เลยไม่ต้องซับครับทุย Just You Just You just Okay you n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  o w t t h h e i i i g g b เดี๋ยวเราจะเล่นเล่นยาวเลยแล้วกันนะโอเคอัพมาราธอนเลยเอาป่ะโอเคป่ะ ใชไม่โอเคกูโอเคแล้วเฮ้ยนะครับรอดูกันแบบตาแฉะตูดแฉกันไปเลยนะครับผมเมื่อไหร่มึงจะเดินถึงวะเฮ้ยมึงคุยอะไรกันมากมายกูไม่น่าช่วยมึงเลยคารีีได้ไม่ได้ครับคารีเป็นสาวสวยอ่อนโยนดอยิงสาวและเด็กอายุไม่เกินส5้าปีครับใครยังไม่ได้ดูพาร์ทกันก่อนก็เชิญกลับไปดูด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่รู้เรื่องนะครับผม เต่จะไม่รู้ว่าพระเอกหน้าตาหื่นกามคนนี้ไม่ทำอะไรมาบ้างนะครับแล้วมึงไปยืนคูยันสามสี่คนมึงไม่สนใจกูเลยโอ้แม่พูดถึงแม่งสนเลยเมื่อจากไหนอ่ะมาไหนมาไหนจุดจุดแม่งเงียบเงียบยิงถามไม่ตอบอืมมึงก็เดากันไปผมก็จุดจุดไป I am have any You guys You questions? come to Hi. me. ยิ้มทำไมเฮ้ย How many people you got over there anyway มึงถามอะไรมากไหมเชิง subject แมวจุดๆมึงถามอะไรมากูไม่ตอบหรอะโอ้สงสัยฮิวจ์จัดครับมึงช่วยรีบไปถึงเดลี่พวกมึงแล้วเอาส้มตำให้กูกินสักทุกหนึ่งไม่ได้ไงวะไี่ถามอยู่ได้ ฉันเคยช่วยงานในฟ t ร์มแพะใ r รับ h ั่นดีมกเลยทุ n อย่างวกัยกันถูกคอกันล้วเกินมไม่รู้หรอกว่าชีวิตกูผ่านอะไรมาบ้างมีะให้กูเล่าอ,อะไรวะบัณฑิตครับบัณฑิตเป็นพ,พวกมีความรู้ครับมันเป็นใครอะ h o โ e แม่งถามแค่นี้ก็โดนด่าคณจะเถียงกันทล้วไหมใส no ่เถียงกันเรื่องข้าวมันไก่ครับทงไม่จบเรื่องข้าวมันไก่ผมแม่งพูดถึงแล้วหิวะจะกินนะวอู้อู้ชิหายยิงอุ้ยอู้อู้เอาไปเลยสี่นัดคุณจะบอกแม่งตายในนัดแรกแล้วแอะโทอกแล้วโลกนี้มันช่างบ้าเป็นใหญ่แล้วอะ รีบไปเดลี่เหอะจะได้ปลอดภัยกูรอ,อคำนี้มานานแล้วแน่เซาซีอยู่ได้เจ็ดถึงแล้วเอ้องอถังน้ำมันไปทางไหนวะพี่ไม่เห็นเลยนี่อะเดลี่มึงอืมได่งไงครับรั้วไฟฟ้าของมัน <peach> ทำไมสมบีมันกระโดดไม่เป็นวะ4,000โวลต์เลยเหรอเย็ดเด้จุงบินผ่านนี่ตายเลยนะเนี่ยเฮ้ยหูตกใจเองยังกบะบี <S 1> <S 1> จ, <S <S จุดหมดอะอะไรมาเอาจุดหมดอะ ทีนี้มันปลอดภัยจริงๆ่ะนี่เป็นที่ปกป้องที่ดีสุดแล้วล่ะอีป้านี่ใครวะโอแม่มันแม่มันช่างแม่มัน,มมนอ้ยตะกา้ตา,กาตะก้าตะก้ามีอะไรครับไม่รู้ครับตอนนี้กูสงสยัยแต่ตะก้าอย่างเดียวครับ คนมีของกินองกินมี t ีของกินคกินมีนองกินมมีองกินมองทีองกนนมอมงนนมนมีออกนม นี่มันสวรร um. ค์หรือไงเนี่ยกูไม่จุดและวดิจะโดนกระเทาะปากซะก่อนอ้หขนังป้มเอ้ยขนมบังขอกินได้ไหมเนี่ยโอ้พอได้แล้วคุณรู้แล้วว่าอ่าที่นี้มันปลอดภัยแค่ไหนเข้เข้าไปเถอะ เออว่าโอ้มา our prayers have been answered. maybe our whole group could come for the day. จะพาพวกที่เหลือมาด้วยครับมาอยู่นี่กันให้หมดเลยเยศมึงน,น,นี่มัโชคดีขนาดนั้นเลยวะเจอคนแบบเนี้ย มันไม่น่าจะโชคดีขนาดนั้นครับมีการให้ปืนเกิดขึ้นเ,เดี๋ยวสองคนนี้เขาจะไปพาพวกที่เหลือมานะครับ Get settled. I could use some help securing the problem. Oh. Sometimes the dead get tangled up in the fence before they fry and end up knocking over a post. It'd be a big help if you could walk the perimeter. You can learn a little something about our fence. I'm going to go top off the generators before they run dry. Come get me when you're ready. <jähriger> <drain> this <than reminiscing> hmm. place is a If we play our cards right, กะอยู่ยาวเลยกันกะไม่ไปไหนเลย o ลตแม็กช s ว sure. อืต้องสำรวจก่อนว่าปลอดภัยจริง,งถึงจะพาพวกเขามานะเฮ้ยทิง้งช้าทิ้งช้าพังแล้วอ่ะ นเข้าไปได้แล้วมันจะยืนข้างนอกหรือว่าโดนกระซวกหรอเข้ามาแล้วครับอันดับแรกก็ต้องไปดูชีช้านครับไม่ได้ครับโหชีช้ามันหักครับเราต้องส้มส้มได้ปอวะซ o m ม d ด too bad it's broken แย่จริงแม่นพังอ่ะฉันว่าคิมันไทยกับดักน่าจะชอบอ่ะเนี่ยอืใช่ใช่ ขอซ่อมมันได้ไหมได้ดิเอาเลยโอ้แม่คงเดดีใจมากที่เห็นมึงซ่อมจริงช้าได้อ่ะต้องใช้ไม้กับเชือกครับเอามาจากไหนวะโอเคภารกิจอันยิ่งใหญ่แล้วเดินหาไม้ครับหาไม้ครับตัดลั้วม่นออกมาได้ไหมเนี่ยโอ้ยบ้าน เข้าเข้าไม่ได้หรือไ,ได้วะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนู้นไม้ครับไม้โอเคเอาไม้นี่แหละเออใหญ่ไปหาอะไรมาตัดได้ครับเรืออยู่ข้างๆม <c oughs> ึงเมื่อนั่นไง <c oughs> เลือ่อยเหมือนเลื่อยกระดาษเลย เลื่อยไม้อีกล่ะทำไมมันเลื่อยง่ายจังวะมันกูนี่เลื่อยเป็นปีมันก็เดืะขาดโอเคได้ไม้แล้วครับเราต้องไปหาอะไรนะเชือกเชือกเอารวดได้ไหมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไไดเราไปหาเชือกที่ไหนวะอปอปข้างนอกเอาข้างนอกมาเชิญหน้าเอาขมกบ,บีเพื่อเอาเชือกมาซ่อมริงชังครับไม่ใช่เนาะมันจะดูทุเรศเกินไปเข้าบ,บ้านดีกว่า ไปโดเชือกนนข้างบนครับมีปะวะข้งางนี้สมุนไพรสดเ่ะบอกรอไม่ได้แล้วที่จะกินมือเย็นนะไม่ถึงเย็นยังวะไะกินเอ้๊กองชเชือกพอดีเลยโอ้โหมันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะเ่อาเดียวพอเอาอีกอันดิไม่ได้แล้ว เคาะแม่งเลยกวนกวนป้าครับป้าแม่งหน้าตาน่ากลัวว่ะป้าครับขอข้าวมันไก่จานดิโอ้รู้ได้ไงว่าฉันคือเจ๊จิ๋มอ่ะโอ้โหอุตส่าห์ปิดบังใบหน้านุ่งหนานเลยเนี่ยโอ้ที่เห็นหน้ามองๆเลยคือทาพื้นรองพื้นอยู่เนี่ยโอ้ยความรับแตกจนได้อืมอืม ที่นี่มันแจ่มมากเลยอ่ะนะตกลงเข้ามันไก่ได้ปะโอเคได้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องตอนเย็นนะมันเป็นดินเนอร์อ่ะข้ามันไก่ดินเนอร์เคยกินปะ่ะของไก่จะจิ๋ม,มเป็นอย่างเงี้ยแหละขายตตอนเย็นถามมาซื้ออะไรตอนนี้ไม่มีหรอกนะผมอืมแล้วินดินเนอร์เมื่อไหร่จะเสร็จอะยังไม่เสร็จเลยรอก่อนดีใจร้อนจริงโอเคไปแล้วแม่งไม่อยากคุยกับป้าแล้วป้ามึงเป็นใจจิ๋มก็ไม่บอก โนพร้อมแพมโนพรอมแพมลงมาครับเราได้เชือกแล้วอย่าลืมเชือกกับไม้ครับมุงหน้ามุงหน้านั่นนั่นไงส้อมส้อมครับบอกแล้วส้อมได้ปีนี่อะ บอกแล้วการสอมชิงช้ามันเป็นศาสตร์ชั้นสูงครับแม่แมงเห็นอีกโอ้ y มก d d id you do that โอ้แค่ลองทำดูอ่ะรู้เปล่าโหฉันใช้แอนดี้อ่ะเล่นอ่ะผักไปผักมานั้อนะแอนดี้ตัวหนักไปหน่อยมันก็เลยพังอ่ะโอ้วมันนานไปแล้วนะ โ okay, อเคเราซ่อมเสร็จแล้วครับภูมิใจครับทำไรต่อดีครับรู้สึกว่ามันให้ไปซ่อมอะไร perimeter ข้างนอกเขาซ่อมอ้เนี่ยรั้วเฮ้ยมาร์ค so what have you found out s this looking like a good place to stay i'll keep looking around all right keep me posted keep me posted อ mm ๋อนะให้ถ้าเราดูอบๆเสร็จเมื่อไหร่เราค่อยมาโพสตหน้าวอเา I didn't until they built this thing themselves. Hey, uh, what are you fixing to do around the barn? Just to Well, I appreciate that. Tell you what, we'll find you something to do over there after we get back from securing the perimeter. Sounds good. ช่างแมงไปแล้ว,วลอะวงั้นให้กูไปมีเนี่ยกูอยากออกไปข้างนอกสู่อากาศโฮ้ยมาร์คทำไงดีอนไม่ให้กวกไปอะ้ยควณต้องทำไงอะ จะออกไปข้างนอกแล้วฮะเออแล้วนี่มึงทำอะไรมึงเห็นมึงเกาะแคะอยู่นานแล้วเนะี่ยเจเนเรเตอร์โอ้ที่ร้องจี้จี้จี้เี้เบบี้บี้จี้จี้จี้อันนี้มันคืนะอเจเนเรชันนีกว่าเฮ้ยอย่าจับมันโหเดีย๋<อ>ยวมันพังมันใช้เวลาซ่อมทั้งวันเลยนะแม่งเห็นกูเป็นเดตทอยเยอร์เหรอฮะจับอะไรก็ทำพังอ่ะเฮ้ย คุยกันตงนานเพิ่งมาสวัสดีกันมีอาวุธไหมอ่ะที่เนี่ยมีปืนปะมีอ๋อมีอยู่บ้างครับทำไมบ้านมึงมีปืนวะ ไปซ่อม p e r i เตอร์กันเถอะดีมากเดี๋ยวจะหยุดเครื่องให้มันจะได้ไม่ช็อตโอเคครับโหจะได้ออกไปแล้วเกรด เ็ดได้ไปแล้วสู่ความว่้งวางแล้วครับโอ้โหัวมึงยาวมาถึงนี่เลยมึงไก่ไปไปะเฮ้ยมีความรู้สึกว่ามันไก่ไปจะเดินไปซ่อมที่ไหนอ่ะ <c oughs> ใช่ครับอ่นซับอิงไปเลยครับผมก็แปลไม่ทันเหมือนกันครับน่าจะจุดจุดจุดวะเฮ้ยอีกการมหาภัยมึงแดกหรือมึงก็เป็นซอมบี้หรอกคหายและไอ้นี้มันตายยังวะอุ๊บเตะเขาเลยอะ ผอว่ามันควรจะตายแล้วนะครับไปดึงนี่ดีกว่าครับดึงทำไมไตายแล้วแสดงว่าตายแล้วเยี่ยมจับเฮ้ยอย่าอย่าอย่าตะคุบกูโอ้รอดไปครับรอดไปออไสองีนี่ขี้ขาดทุกตัวเลยครับ ตาาขวมันจะใช้ประโยชน์มากถ้ามันไม่มีน้ำมันนะเราต้องการอาหารนะแต่ว่าเซนจอนไม่ก็ต้องการน้ำมันนะเรื่องนั้นกูรู้ตั้งนานแล้วไม่ใช่ปะอย่ามาพูดซ้ำอีกทำไมวะฮอะ What do you mean? ม g h ไม่รู้กูก็ไม่รู้ครับเลือกภาพนี่แหละครับเชิดเจออีกแล้วหวังว่าอีนี่คงไม่ตายยังวะแบบเดิมเลยเฮ้ยโอ้โหเกาะติดสนามมากมึงเกาะอืมอีกทีครับ อ s ้นเค o ลนน e ้เลยใช่ไห e ไม e เลยไม to ลยนกใรดคิดถึงมือเย็นไม่ได้เลยหิวมากเลยรู้ป่ะเออกูหิวเหมือนกันแหะมาร์คเอ้ยน้งนหรอกคนเรามันหิวกันได้หิวม่ถึงนอกเกมเลยใช่มันหิวในเกมไม่พอเฮ้ย อีกแล้วเหรอแล้ไม่รู้นี่มันหล่นหายละมันปีนมาสงสัยสงสัยพยายามจะปีนขึ้นมาครับก็เลยเป็นสภาพอย่างที่เห็นคือมันโอเค มันจะตื่นมาไม่ได้แม่งเสียวสันหลังอะฮึบเอาคิวฮึบฮึบอ่าเยี่ยมอู้เฮ้ยหายทำไมติดวะใครเปิดใครเปิดเจนอู้ชิบหายเฮ้ยยิงมาจากไหนพยายามเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอู้เดี๋ยวตายแล้วแน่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  แอบก่อนแอบก่อนโอนู้มไม่ยิง <c oughs> มันมันอนุภาพมันแรงสูงผมใส่ลงดันไอ้นี่ไปครับเฮ้ยก้อนอิดอ้ม,มันมีก้อนอิดอยู่อะเอามาเอามาันออกมาเออไปเอ้าไม่ไปวะ <c oughs> เอ้าอะไรวะเฮ้ยข้างหลังอ๋อมิ้งติดอันนี้อยู่เอาขึ้นเอาขึ้นอู้มิ้งยิงกระทำยิงกธนูปักเข่าไปครับเราต้องมาวินมาแวะด้วยครับเพื่อเป็นมูฟเมนต์เป็นมูฟเมนต์ครับอู้ยิงอย่าแม่นอย่าแม่นอย่าแม่นโอ้ มาวินมาแวะมาวินมาแวะมาวินมาแวะฮูพุ่อ <c oughs> เอา้าเอา้ <c oughs> าอ,อยู่อัดเดตอยู่อัดเดตอะไรวะแค่มาวินมาแวะ <c oughs> พี่วู้จะตายโดนยิงอย่างนั้น <c oughs> เริ่มใหม่เลย <c oughs> อ,อุ้ยเราไปสองเราต้อง <c oughs> ตกใจ <c oughs> เอาใหม่ครับเอาใหม่ เราเไม่เล่นและสัญญาสัญญาทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นก้อนอิดวะพอมามาตรงนี้แม่งมีเลยอาอวนนี้ขึ้นครับ re really แล้วมันก็จะมีถนูอู้าไม้มาจ่อเรายิงเมื่อกี้นี้จากนั้นข้างบนก็ <c oughs> โอ้โหดหูเฉย ดูเป็นเชิงเ่ยนะไปครับมันจะไม่โมวิมมนมาแวะแล้วเดี๋ยวโดนดีครับที่พูดมาเมื่อกี้รอเล่นคนระับฉะนั้นโมวินเขาโห <c oughs> เอ้ยเอ้ยข้างหน้าเอ้ยมีศพซอมบี้อยู่ชนแล้วอือใช่ มันตายหรือยังวะมัต้องดึงมันออกใช่ไหมเนี่ยกูว่าแล้วดึงอโอ้โหโชคดีไปครับมันตายแล้วไปต่อไปต่อมาวินวงแวะก่อนเฮ้ยมีอีกเหรออู้ศพตอนนี้นอนตะแคงไอ้ห่านี่มัน ดึงครับดึงโู้โหเฮ้ยปล่อยปล่อยทีมอย่ายให้กูทีมลีมาตีนหนักอย่ายให้ทีมเฮ้ยคิวคิวโอ้โจิบหายขาดเลยจะอ้วกไปต่อไปต่อลีเฮ้ยเฮ้ยใช่บหายเฮ้ยมันสักเลยเฮ้ยมันมาแล้ววิง่ง วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ต้องกลมกลมกลมก็ช้ามึงมึงเป็นนักคาทีมชาติเหรอเฮ้ยอ้ออนแล้วฮลโลอืมใครแม่งเปิดไฟล้ววะมึงมันต้องมีอะไรอยู่ในกอไผ่ครับวิ่งไม่รอเพื่อนเลยนะ หรือเกิดอะไรขึ้นเออไฟล้วนเปิดอะแล้วก็มีใครไม่รู้มันยิงเราโอ้ก็เลยสภาพเป็นอย่างที่เห็นนะครับมยังถามนะอายุโอเคมันเห็นมันได้ปัดกลางไหลเลยเนี่ยอ๋อ มากันแอ้แะโอ้แม่พระโ a t แม่พะโอ้แม่พระโอ a แม่พ o ะโอ้แม่พระโอ้แม่พร o โอ o แม่พ e ะโอ้แม่ i อ้แม่พระโอ้แม่อกแอ้แม่พระ i อ้ o ม e o n ะโอ้แม่พระโอ้แม่พระโ e ระโอ้แม่พระ e อ้แม่พอ้่พระโ้เม่ระโอ้แม่พระโอ i แม่พ s ะโอ้ s ม่พระโอ้แมระอ้แม่ระโ h ้แ p ่ a แม่พ g ะโอ้ i ม่ i ระโอ้่พระ t อ้ t a ่พ e ะโ้ม่ร้ม่อ้ด่ากูตลอดเลยลุงนอ่ะ we were able to get them by making a deal what you do about these people food for protection not like we had much of a choice but they did stop hassling us god damn it carly said this place was locked down tight oh look how go? it was just a fluke thing can't stop assuming there aren't bad people out there What do you mean a fluke could have happened to us in the motor Listen, we may have had an agreement with those people, but we will not stand for this shit. Ain't no way we're gonna let those sons of bitches get away with this. You know where these assholes are? They're hard to pin down, but I think I know where at least one of their camps are. When you're ready to go scope out that bandit camp, come find us. Bandits? Are you serious? This place isn't safe. We can't stay here. Not safe. Though it a hell of a lot safer <laughs> than than a I think all of us and our guns can handle a couple of punks with bows and arrows. What we need to do is find a way to get our whole group out here to stay. Take this place over if we have to. Oh, cool your jets there, Rambo. These are nice people. Let's not do anything to get us thrown out before we eat. I'm gonna head out and help Dan deal with these bandits. You guys to try to make friends with Andy and Brenda while I'm gone. Well, that's easy. I got charm coming out of my ass. Yeah. เ,เ,เอาอแล้วเป็นคัลลี่อ,ลอ,ลอ,อ่ะเขาอาสาที่จะดูแลหลังให้อ่ะอืมมันคุยอะไรกันไว้สองคนเนี้ยคุยไม่แบ่งเพื่อนดูดูดิลีทำอะไรอ่ะไอเลิฟสวิงเหมือนกับบ้านต้นไม้ของฉันเลยอ่ะ Thanks, จะมากลีอยู่ u n d e the bed <Yeah. S 2> คดภูมิใจอ่ะลีมทำหน้าคดภูมิใจอ่ะไปกันหมดละ